<coughs> สบายดีพี่น้อง วันนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วพี่น้องปีใหม่แล้วอามา นาวามาหาพ่อกับแม่ส่วนมากก็สิให้อันถ้าปีใหม่มาเนาะก็สิให้ผูกกผูกแขนให้พ่อให้แม่ผู้เฒ่าผูกแก้อันนี้เขาจะมาให้แม่ผูกแขนให้เพราะว่าเขาสิลงกรุงเทพเด้เขาจะลงกรุงเทพแล้วให้แม่ผูกแขนให้มาก็บ่เห็นพ่อจำเป็นแต่แม่เอาว่าสิลงมื้ออื่นนี่วันที่สองนี่คันสิได้ลงวันที่สองนี่ได้คันบ่ยกเลิกฮอดบ้านอีแม่แล้วสิเฮ็ดน้ำอบน้ำหอมให้เฮาผูกแขนแล้วก็สิอบน้ำหอมให้เฮาสิเฮาอาบล้างที่มันบ่ดีให้มันไปนำปีปัดเป่านะคันว่าเราสิ่งที่บ่ดีให้มันวิดมันว่างบัดนี้อย่าให้มันค้ำมันคาบัดนี้ให้มันไหลล่วงล่วงล่วงไปคือน้ำให้มีแต่แนวดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อสาธุสาธุน้ำเพิ่นเอิ้นว่าน้ำบ่หยังน้ำอบน้ำหอมบ่หรือน้ำหยัง
อืม
อืม
น้ำหอมน้ำอันชมปอย
อืมหอมส้มปล่อย
โหโทเท้าโหหงางที่ก็เจ้ามันมีใบว่างคนบอก
น้ำติดมันว่างแล้ว
อืมที่อยู่ทางล่าง
<coughs> มื้อนี้วันที่หนึ่งอีกเบิ่งหวยก่อนจักว่าเพิ่นให้โชคนำบ่จัก
เบิ่งก็มันมีมันเขาอยากมืดมันมาห้องเองนะ
ไม่ได้บ่
มันไปหาแก้เอา
เราเราจะไปเฮาลูกชายแล้วเราให้ซื้อให้แสงเอ้อก็ไปเบิ่งสิถือบ่เฮาจะเนาะ
ไปจื้อแล้ว
จักนำเราแหละเฮาอยากดกเลยไม่ได้เขาไม่ได้ไปนะ
ไป
ถือว่าได้แล้วแต่แล้วแต่เอ้ย
เฮ้ย แม่อีกงเขาได้ยาอยู่ไร
อืมก็แล้วเบิ่ง
บอกมา
จักร้อยหนึ่งพี่น้องเราจะมาอาบน้ำเนาะให้มันวิดมันวาง
เงินเดี๋ยวนี้เอาเงินจะมาชื่อสาวไปชื่อจะมาไปชื่อเบอร์
หมากสาลอยสลีเอาไป
เอาไปเอาไหม
ฝากหลานโอ้เทแล้วแม่เอ้ยพี่เคยเอามาไว้นะ
เออ
เอาไปเปิดออกนะไปอันจอบไปแล้ว
เอาพักเข้ามาแล้วก็เอาเดี๋ยวเขาจะเอาอะไรมันก็จะแก้ออกมันก็มีเหี้ยไหวมันก็คิดเนาะ
อ่ะเอาไลน์ก็ไม่ได้เด้
อะไรกันไม่ได้
เธอมีได้ปลายมือเธอเหี่ยวหมดต้องกินหมด
โอ้โห
มันก็เป็นตาเฮาอยู่มันสลีนี่
มันก็จะเป็นเปิ้ลค่ะเต็มอุ้งลึงอยู่นี่
อย่าว่าเฮ้ย
โอ้มันสลีก็
เออโธ่แน่นอีหลี
สลีอันปูห้าอันนี้นะปูห้ามันเหม็น
ไม่ได้ปูอันทางภูเขาเอารถจูบหิน
จุเห็น
ดอนตอนนั้นแหละปูทับปูทางนั้นบ่
ปั้นข้าวเขาจังบ้า นี่ผักโดนอยู่ดีเนาะ
โอ้ผัก
ขั้นส้มผัก กระปุกเออ
ขั้นก็ไม่เท่าขั้นเนี่ย
โอ้ยเราก็เราก็ปูอยู่
ก็จะขั้นส้มไปให้โก้
แม่ขั้นไม่ถึง
ขั้นตอนนี้
อืมสกปรกแล้ว
เออขั้นนั่นแล้ว
มันก็จะเป็นก็สองมือสองมือถือส้ม พัก สอง
โอ้ยว่าก็สิบผัก
มันก็ได้สามคน คนละสองผัก
เขาอยู่กันจักคนจะอยู่
จัก
ผู้ตอนนี้ในอีทูนบ่ หูหูในอีทูนอีต้อมเท่านะ แล้วก็
อย่างเอาไปให้มัน
แปลง
กิน
สองคู่
มีแสบก็กิน
หกเจ็ดคน โอ้หมดนะ
มีแสบก็กิน
มันมาแล้วก็รอหมดนะเฮาห้องนำ
มาเซอร์มันอันนั้นเขาเท่าเอ็นวัน
คันมีเอาหมดอันกะละมังเจ้านะ
แล้วคนละผักนึง มันก็ข้าวเลย
สอง
ไอ้ต้นก้ามันพระให้
สี่
สลีกูมือ
มักกินบ่ เจ็ด เอาเสียจากสิบผักนะก็พอแล้วพอละผักเลย
ผักคนละผักมาเหลือ นัก
ก็มีนักมาเลยเนาะ ก็ได้แต่อันนี้แล้วจะได้เพิ่มกับเสื้อผ้าสี่ห้าตัวแล้ว
มันสลี
แน่นปึกๆแล้วเนาะ
ถ้าเรามีปูเหม็นจะปูมัสลีจะได้หายอีกรุ่นนี้นะ เพิ่นผมมีว่าปูมัสลีแล้วไอ้ไปซับอันนี้สิน้อยซับซ้อมกก
ไม่เห็นว่ามันจะเป็นราคา
เหม็นอันปูน้ำส้มนั่น
เออ ปูปูเมอร์
อืม เขาอยากกินแล้วเขาไม่ปูรังปูสลีซ้ำสิลูกสลีเขานี่เรา
เจงเพ่งอยู่แล้วบ่
ปูปูปูมัสลีจะแบบ มันเลิกใช่ไหมแล้วก็ไปปูซับใช่
ผักอันนี้ก็ป้าโทพิลึก พอแล้วนั่นนะป้าผักอย่ามาอย่ามาเอ็นแล้วนี่ขั้นส้มอย่างเดียวนี่
อืม
เต็มอันนี้อะไร
อืม
ไม่ได้ผู้ซื้อผู้อันนั้นบ่
พูดเลยจะซื้อเขา
อืมอย่าว่าให้
ไอ้ที่ซื้อทง
พิลึกอันนี้นะเต็มมือคืออยู่ มื้อนี้ก็วันที่สามพี่น้อง มื้อสุดท้าย เก็บภาพทรงจำเล็กๆน้อยๆของเรา ก่อนเราสิลงเดินทาง เย็นเย็นพี่น้องลมกูกู้ ตื่นเช้ามานี่ลมเจี๊ยดเจี๊ยด เฮ้ย ตัดภาพมาแต่ มื้อเราไปเอาข้าวโพด ของฝาก ลงให้หลาน อื้อหือ อากาศนะ หนาวตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้ว ซั่นเดือนหนึ่ง สิบสองมกราเนาะจนมกรา หนาวตั้งแต่ธันวาคม จนมกราก็ยังหนาวคือเก่า โพดอีหลีพี่น้อง เออ ย่างเลาะก่อนพี่น้องเอ้ย <coughs> อากาศน่ะโพดอเรือรอ หนาวเป็นเดือนสองเดือนแล้ว ก็ยังบ่เซาหนาวอยู่ ตายเนาะพี่น้อง สิกินจั่งใดอยู่จั่งใดเนาะบัดนี้ น้ำมันจนแห้งเบิดล่ะ เหลือนิดเดียวแล้ว โอ้โธ่ อ้าลม ว้าโถ่เลียหลอพี่น้องเอ้ย คือกระดอแท้พี่น้องอ้า ท้องฟ้าวันนี้มีขี้เมฆเยอะอยู่ เอ้พี่น้อง ขี้เมฆเยอะอยู่มื้อนี้ ตะกี้สิหนาวหนาวใส่ปีใหม่แล้วก็สิเซาแหน่ก็ยังคือเก่าพี่น้อง วันที่สามแล้วยังหนาวอีกอยู่ หนาวต่อเนื่อง เสียงธนูว่าวว่าวว่าวอยู่เบิดคืนเจ้าปล่อย ต้นกล้วยก็จนเหี่ยวเบิด รดน้ำอยู่ตลอดก็บ่อยู่ หาเอาอัน <coughs> หัวสิงไข่ก่อนพี่น้องอู้เย็น หัวสิงไข่ไปหาใส่อีหยังกับข้าวเช้าเฮาก่อน อื้อ สองหัวฟอพี่น้อง นี่สามหัวฟอ บูโธเย็น อ้ายวันนี้เย็นคักอีหลี อากาศนี่ เย็น เย็นนี่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตาตุบตาตุบพี่น้องนอนไห้ ไห้บ่อยากจากเมียไปแต่มันด้วยความลำบากจำเป็น ต้องไป หาเงิน รักษาเมียต่อ รักษาตัว เออ ไปนำกันสองคนไปบ่ได้แล้วเนาะไป เฮ็ดงานบ่ได้ อืม ยากหลายคันลงฝั่งไทยสิไปอยู่กันสองคน เฮ็ดงานบ่เฮ็ดงานยากลำบาก โอ้ย เอาเงินไป เสียงก็สิบ่มีแหน่ยัง ตามใจ ก็สิให้เมียเข้าไปนอนอยู่กับเรือนอยู่กับบ้านแล้วบัดนี้พี่น้อง ออกมาจอบเอาเสียงก็ หรือว่าแม่เฒ่าสิออกมานอนก็บ่จักแหละอาจสิเป็นแม่เฒ่าจักมานอน อืม ใบกล้วยจนเปลี่ยนสี ถ่ายถ่ายใบอยู่ เหี่ยวแล้วยามนี้บัดนี้ แตกกากซากลง อืม อากาศ เกินไปนะพี่น้องเนาะเกินไป หนาวจนไม่มีโอกาสที่จะฮ้อน <coughs> ขอให้เป็นเดือนที่ดีปีที่ดีเนาะ มกราคม ได้หวยก็บ่ถูกคือเก่าบ่ได้ซื้อ เนาะ โอ้ท้องฟ้านะขี้เมฆนะ ขี้เมฆสุดๆ <coughs> ขี้เมฆสุดๆพี่น้องเอ้ย โอ้ เย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเลย อืม